ย่อยโอเคสวยโอ้โห สวย <laughs> very good ไปไปถอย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 ฟึบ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  สวย
Of cheese has been pushed through.
เออจะไม่มีใครคิดจะรับพี่หน่อยเหรอพี่จุกจนพี่เหนื่อยจนจะตายอยู่แล้วนะรู้ไหมเนี่ย ฟึบ โอเค ชุบ ชุบ เออ ขอบใจขอบใจ ฆ่ามันเลยดีไหมฆ่ามันเลยนะ ทัด
A mouse has been rescued.
โอเค มันจะตายแล้วมันตายแล้วแมวมันตายแล้ว
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเค โอเค ก็แค่นั้นแหละสวยป้ายนี้ very good very ภูมิเองต้องกลับมารับพี่แล้วล่ะ โอเค แมวจะล้มแล้วภูมิแมวจะล้มแล้ว โอเคไปเลยไปไปไปเราชนะได้ภูมิโยนไปสวยสวยไปไปออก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  <laughs> มาหนึ่งทีน็อกหนึ่งครั้ง <laughs> สวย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  ถอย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 
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเค โอเค สวย สวยสวย <laughs> สวย สวย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยภูมิเองทำลายกำแพงต่อเลยเฮ้ยสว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 ย <laughs> สวย จริง
A mouse has been caught.
ยาย บ้าปะเนี่ยบ้าปะเนี่ยบ้าปะเนี่ย โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ โอเค
A mouse has been tied to a rocket.
โอเค ไป
A mouse has been rescued.
สวย โอเคสวยสวยไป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 ดันจบดันจบดันจบ เยี่ยม
A mouse has been rescued.
โอ้สวยเฮ้ยเถาวัลย์นี่ดีเฮ้ยเถาวัลย์นี่ดีเถาวัลย์นี่ดี เออเถาวัลย์นี่ดี <laughs> สวยสวยออกเลยออกเลยสวยสวยสวยเฮ้ยเถาวัลย์นี่สวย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 
Oh no!
โอเคโอเคไม่เป็นไรพี่เล่นได้พี่เล่นได้โอเค โอเคสวยโอเค ป่ะเยี่ยม
A wedge of cheese has been
<laughs> คนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือ
Bye, have a great time.
มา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 เข้าประตูมาสวย ไปไปไปถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม ดีมากทัด เออโอเคนี่แหละทัดเออเอาเลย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 โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้สุดยอดเลยทัดโอ้โหเราแม่งสุดยอดว่ะเชื่อของจริงของจริง แต่ข้างบนมียา สวย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ไงเรา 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 สวย โอเคอุ้ยเกือบไป โอเคโอเคสวยดันจบได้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 
A wedge of cheese has been pushed through.
อืมขอสักทีขอสักที ขอสักที ไปก่อนเลยเออพี่ไปก่อนนะยาม โอเค ยามโอ้สองโชกทัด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 พี่ต้องวางพึ่งทัดแล้วล่ะ อย่าเพิ่งภูมิ อย่าเพิ่ง เออทัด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 พี่ต้องวางพึ่งทัดแล้วล่ะเอ้ยทำไมรีบโยนตั้งแต่ ภูมิภูมิถ้าเวลหกภูมิต้องเป็นคนรับเพื่อนนะ
A mouse has been caught.
ฮึบเออเอ้ยระเบิดโอ้ โหเกือบตายพี่เกือบตายเลยนะรู้ไหม พี่เกือบตายนะรู้ไหมดันจบก้อนบนดันจบดันบนดันจบ โอเคสวยสวยสวย โอเคสวย
The mice have picked up some cheese.
โอเค โอเค โอ้ยสบายโอ้โห
A mouse has been rescued.
โคตรสวยโคตรสวย โอเคโอเค โอเค โอเคโอเค เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะแต่
They pushed through four wedges of cheese.
ว่า ผมนี่เห็นชัดเจนไง <laughs> สุดยอด โอเค อันนี้เราออกห้องใต้ดินครับเดี๋ยวเรา จะมุดท่อไปเล่นด้าน
A robot mouse is on site.
บน โอเค โอเคสวยสวย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย พวกลูกกอล์ฟกับซ่อมระวังให้ดีครับ เขาน่าจะช่วยนะโอเคตามคาดครับมา เราลงมาแล้วมัดเร็ว
Bye, have a great time.
เรียบร้อย
Has been eliminated.
มีคนอยู่แถวนี้มีคนอยู่แถวนี้ โอเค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 สวยต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง เยี่ยมครับผมเล่นดีนะเล่นดีเล่นดีแต่ว่ายังไม่เท่าไหร่ ชุบอุ้ยเสียดายปั่นไม่ทะลุประตู ชุบอืม
The mice have picked up some cheese.
อื ม ฮึบโอเคสวยเล็งอยู่ เรียบร้อย โอเคมา แล้ว ก็
The mice have picked up some cheese.
เอ่อ โอ้
The mice have picked up some cheese.
อ๋อแบบนี้สวยจบละซีซีโร่เจ้าจบละ โอเค โอเคโอเค ย้ำ แล้วก็ เอ่อเอาไปเล่นด้านล่างแล้วกันเอาไปเล่นด้านล่างนี้ไม่เสี่ยงเขาเรียกว่า high risk high return นะถึงโดนซ้อนเราก็เล่นได้ครับ
Two wedges of cheese.
โอเค การหนีเข้าห้องนอนเจอกระบี่ทอมก็อันตรายพอๆกับเจอทอมนะถ้าเขาเขาสามารถใช้พุ่มเนี่ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ย โอ้โห
A mouse has been rescued.
ถึงตุยเลยเหรอถึงตุยเลยเหรอ มาหาตอนช่วยเพื่อนทีหลังเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หก
A mouse has been rescued.
เจ็ด แปดเก้าสิบฮึบโอ้ยเสียดาย อ้าวอ้าเรียบร้ อยเรียบร้อย
They've pushed through a wedge of cheese. A mouse has been rescued.
โอเค โอเค
A mouse has been eliminated.
เคเค เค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  เค โอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนักสืบ โอเค ย่อย เฮ้ยโอเค สวยสวยสวยอีสปอร์ตครับผมมัดไปจังหวะนี้เหลือสามสิบสองวินาทีปืนมือจังหวะนี้โดนทางด้านแมวสีฟ้าไปแล้วโอ้โหฝากระเบิดไว้ในตัวเธอหน่อยได้ไหมและเรียบร้อยครับระเบิดไป ตรงนี้ไม้ตีหนูพยายามจะจัดการทางด้านลิลลี่แต่ไม่สำเร็จแล้วลิลลี่ระเบิดเกาะเกงกลัวพีชีพใส่ทางด้านผู้เล่นแมวไปหนึ่งทีแต่ทางด้านนักสืบทัฟฟี่ตรงนี้หนีไม่ทัน
A mouse has been rescued.
ครับลุกขึ้นมาไม่ทันแล้วโดนจับมามัดอีกทีตรงนี้วิ่งไล่กันมาพายุจากทางด้านของลิลลี่จังหวะนี้สกัดผู้เล่นแมวได้นิดเดียวเท่านั้นครับไหลมาจังหวะนี้ไม้ตีหนูไม่พ้นครับแล้วโดนจับกลางอากาศเลยเรียกว่ามุมนี้ว่าสวยจัดครับผมแมวสีฟ้าพยายามจะช่วยด้วยชามบินแต่ไม่ไหวครับผู้เล่นแมวตรงนี้ลืมใส่การเจ็บกับดักแล้วก็โดนใส่กับดักไปอย่างสวยงามเพราะนึกว่ามีสมอเรืออยู่ครับผมแล้วเข้าแถบไปแบบนี้ลิลลี่วาร์ปหนีออกมาอย่างสวยงาม
They've pushed through a wedge of cheese. Picked up some cheese.
ทางด้านผู้เล่นหนูตรงนี้หยิบชิดมาเซตอย่างไม่เกรงกลัวสิ่งใดผู้เล่นแมวตามมาจังหวะนี้ไม้ตีหนูไปแล้วจังหวะนี้ครับไม้ตีหนูโดนเตะนักกระพีทัฟฟี่ใส่กรอกให้นักสืบเจอรี่เรารอดไม่ได้ตีไปจังหวะนี้โดนทางด้านของนักสืบเจอรี่และปีศาจเจอรี่ไปแต่ยังเป็นสกอร์ไม่ได้แล้วจังหวะนี้หมายว่าสัตว์อัพจูบมาตั้งแต่เลเวลสองเลเวลสามเลยแล้วจับมามัดได้อย่างสวยงามครับบ้าไปเลยนักสืบไม่เจอรี่เจอรี่วิ่งเข้าห้าวิ่งมาช่วยเลยครับผมแล้วการเสียสละจังหวะนี้ทำให้เจอรี่ช่วยเสร็จเราไม่มีเลือดแล้วโดนส้มบินน็อก เค โอ ไปจับมามัดอีกทีนักสืบเจอรี่ตรงนี้ ใช้วิชา
A mouse has been rescued.
ระเบิดเกาะไม่เกรงกลัวรีชีพปั๊บไปหนึ่งที่สวยงามครับแล้วการไม่กลัว stun แบบนี้เจอรี่เจอรี่ไม่ฮุบโจโอ้โหไม่รอดโอ้นักบินพี่ตรงนี้จูได้ดีจริงครับไหลมาจังหวะนี้ยังไงจานบินไหมโอ้ยแล้วเหยียบเศษตรงนี้แย่ละเอ้ามีน้ำแข็งโยนน้ำแข็งสวนไหมน้ำแข็ง
The mice have picked up some cheese.
เอากองช็อกมาไปแล้วเอ้าตีไปหนึ่งทียังปิดสกอร์ไม่ได้พยายามจะจูบพยายามจะจูบเรียบร้อยครับไม่รอดครับโดนทางด้านทาร่าจูบไปจังหวะนี้น็อก เค โอ ครับผม
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ